คุณมีกันหรือยังครับ หมวกกันยุงกันแมลงลายทหาร ในราคาถูกๆครับ วิธีการใช้ก็ไม่ยุ่งยากก็แค่ปล่อย เอาหัวเราสวมเข้าไปด้านในครับ นี่คือเลย ด้านในมีสายรัดคางครับ นี่ โดยเฉพาะเอาง่ายๆนะครับ คือช่วงนี้เป็นฝนตก ชุกแล้วก็ยุง แล้วก็ยุงออกชุกชุมเช่นกันครับ โดยเฉพาะสายแคมปิ้งนะครับ ที่จะต้องเข้าป่า มียุงมีแมลงตอมหน้าให้ยุ่งยากเกิดความรำคาญครับ หรือบางคนไปหาหน่อไม้ครับ มุดเข้าไปแบบนี้ปุ๊บ ไหนจะไปเจอต่อแตน ไหนจะไปเจอยุง แค่นี้เองครับผม กับ หมวกลายพรางทหารกันยุงกันแมลง หรือบางทีเราอยากจะใช้ให้เป็นแบบหมวกเฉยๆก็นี่นี่ครับ เป็นหมวกเฉยๆก็สะดวกสบายครับ แต่ถ้าอยากเป็นกันยุงกันแมลงก็ดึงลงมา นี่ครับ ตะข่ายมีความบางเบาไม่ขาดง่ายครับ ตรงนี้ก็สามารถ นี่เลยครับ บางคนไปหาผึ้งตีผึ้งก็กลัวผึ้งต่อยหน้าก็นี่เลยครับ ป้องกันไว้ หมวกกันยุงกันแมลงลายพรางทหาร รีบกดเดี๋ยวหมดในตะกร้าด้านล่างครับผม หลังเลิกใช้ก็แค่เก็บครับ เวลาจะใช้ก็แค่ปล่อย กดได้เลยครับผม